ปิ้งย่างเกาหลีที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงชอบแบบ
รส
original แต่ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีจ้ะ ที่ร้านนี้เลย MunJom A อยู่ที่ Coco Walk ราชเทวีนี่เองปุ๊บก็เริ่มจากเครื่องเคียงที่มาเสิร์ฟกันแบบแน่นๆ
นั่ง
ตามมาด้วย snow drink เมนูเครื่องดื่ม signature ของทางร้านมาละห้ามพลาดเด็ดขาดและมาถึงเมนูเด็ดของทางร้าน
มา
เมนูหมูห่มชีสนั่นเองเมนูที่ต้องสั่งกันทุกโต๊ะแน่นอนกี่รอบก็ต้องซ้ำเมนูนี้
เป็น มา
และมากินปิ้งย่างที่นี่ไม่ต้องย่างเองให้ลำบากนะจ๊ะน้องพนักงานมาย่างให้พร้อมจัดเรียงไว้อย่างสวยงามที่สำคัญเขาย่างหมูห่มชีสอันนี้ออกมาอร่อยมากด้านนอกกรอบอร่อยมากในการกินเมนูนี้นั้นจะต้องใช้ความอดทนสูงมากกว่าน้องพนักงานจะย่างเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยแต่นั่งมองแล้วก็กลืนน้ำลายไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ฉันจะได้กินสักทีแล้วก็ถึงเวลาที่น้องเอาชีสลงกระทะแล้วจ้าจะทำแยกออกมาเป็นคำนะ
มี ที่ ผิว แต่ ฉัน เพราะ ได้ และ เขา
เอาหมูวางแล้วก็เอาชีสโปะตามชื่อเลยเป็นหมูห่มชีสน่ารักน่ารักที่เด็ดคืออย่าลืมจิ้มกับ
เล็ก
corn syrup นะเด็ดสุดๆจากหมูห่มชีสแล้วก็อย่าลืมสั่งสันคอหมักนะเด็ดเหมือนกันร้านนี้ทั้งทีก็จะกินแต่ปิ้ง
และนอก มา